นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงควาย ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาแห่งหนึ่งในภาคอีสานมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าคำปันเขาเติบโตมาในครอบครัวยากจนบ้านของเขามีเพียงกระท่อมไม้ หลังเล็กมุงด้วยหญ้าคาและควายเพียงสองตัวที่เป็นสมบัติชิ้นสำคัญที่สุดของครอบครัว ควายเผือกตัวผู้ชื่อ ทองดี และควายตัวเมียสีดำชื่อ คำแก้ว พ่อแม่ของคำปันเป็นชาวนาธรรมดาปลูกข้าวไว้กิน และรับจ้างทั่วไป ในหมู่บ้าน พ่อของเขาเป็นคนพูดน้อยแต่ขยันขันแข็งส่วนแม่ใจดี และรักลูกมากทั้งสองมักจะบอกคำปันเสมอว่า ลูกเอ๋ยควายคือเพื่อนแท้ของชาวนามัน ช่วยเราทำนากินข้าวได้ก็เพราะเหงื่อของมันอย่าลืมดูแลมันให้ดี คำปันจึงเติบโตมากับควายสองตัวนั้น ตั้งแต่ยังเด็กทุกวันหลังเลิกเรียนเขาจะรีบกลับบ้านมัดหางข้าวเหนียวใส่กระติบแล้ว ต้อนควายออกไปกินหญ้าตามทุ่งนาปล่อยให้มันแช่น้ำในสระกลางทุ่งขณะที่ตัวเองนั่งอยู่ใต้ร่มไม้เล่นขลุ่ยไม้ไผ่ที่พ่อทำให้เสียงขลุ่ยของเขาดังกังวานไปทั่วทุ่งนกกระจอกบินเล่นอยู่บนคันนาเสียงควายเคี้ยวหญ้าดังแผ่วเบาเป็นภาพชีวิตเรียบง่ายที่อบอุ่น บางครั้งคำปันจะคุยกับควายเหมือนเพื่อน ทองดีเอ้ยอีกไม่กี่เดือนก็ถึงฤดูทำนาแล้วนะเราต้องทำงานหนักอีกแล้ว ควายทองดีจะมองหน้าเขาแล้วส่งเสียง มอ เหมือนเข้าใจทุกคำที่เด็กหนุ่มพูด ชีวิตของคำปันดำเนินไปเช่นนี้ทุกวันเขาไม่เคยบ่น ไม่เคยอายที่ตัวเองเป็นคนเลี้ยงควาย ตรงกันข้ามเขากลับภูมิใจที่ได้ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน และรู้ดีว่าความขยันในวันนี้จะกลายเป็นอนาคตของเขาในวันหน้า วันหนึ่งในช่วงฤดูร้อนท้องฟ้าร้อนอบอ้าว จนแผ่นดินแตกระแหงคำปันพาควายออกไปเล็มหญ้าริมหนองน้ำเช่น เคยทันใดนั้น เขาเห็นชายคนหนึ่งแต่งตัวดีมีม้า และรถลากทองเหลืองแวววาวขับเข้ามาในทุ่งนาชายคนนั้น คือท่านขุนสนาวเจ้าของที่ดินใหญ่ในหมู่บ้านเขามักมาซื้อข้าวจากชาวนาไปขายต่อ ท่านขุนเห็นคำปันกับควายก็เรียกมาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน หนุ่มน้อยเจ้าชื่ออะไร ผมชื่อคำปันครับท่าน เจ้าดูขยันดีนะเลี้ยงควายเองตั้งแต่ยังเด็กเลยหรือ ครับท่านพ่อแม่ผมทำงานในนาผมก็ช่วยเลี้ยงควายแทนท่านครับ ขุนสนาวได้ยินแล้วก็ยิ้มอย่างพอใจเขาเอ่ยขึ้นว่า เด็กอย่างเจ้าหาได้ยากในสมัยนี้ถ้าอยากได้เงินเพิ่มข้าจะจ้างเจ้ามาช่วยเลี้ยงควายในคอกของข้าสัก2-3 เดือนข้าจะให้ค่าจ้างมากกว่าที่เจ้าเคยได้แน่ คำปันได้ยินก็รู้สึกดีใจแต่เขายังลังเลเพราะต้องดูแลควายของบ้าน แต่ถ้าผมไปทำงานที่บ้านท่านแล้วใครจะเลี้ยงควายของผมล่ะครับ เจ้าพาไปด้วยสิข้าจะให้ที่ไว้ให้เลี้ยงและยังได้หญ้าดีๆอีกมาก เจ้าได้ทั้งเลี้ยงควายตัวเองและได้ค่าจ้างดีหรือไม่ คำปันคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยความเคารพ ถ้าเช่นนั้นผมยินดีครับท่าน วันรุ่งขึ้นเขาพาควายสองตัวไปอยู่ที่คอกใหญ่ของท่านขุนที่นั่นมีควายมากมายกว่า10 ตัวทั้งตัวผู้ตัวเมียและลูกควายเล็กๆ ที่เพิ่งเกิดคำปันได้รับหน้าที่ดูแลควายทั้งหมด ให้อาหารอาบน้ำและทำความสะอาดคอกทุกวัน แม้จะเหนื่อยแต่เขาก็ไม่เคยบ่นเขาดูแลควายอย่างดีเหมือนเป็นของตัวเองท่านขุนเห็นความขยันและซื่อสัตย์ของคำปัน จึงเริ่มไว้วางใจให้เขาดูแลทรัพย์สินอื่นๆ เช่นคอกม้าและยุ้งข้าว จนวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด มีขโมยเข้ามาลักควายในตอนกลางคืนมันตัดเชือกควายไป3ตัวแล้วกำลังจะพาหนีคำปันได้ยินเสียงผิดปกติจากคอกจึงรีบตื่นขึ้นมาดูเขาเห็นเงาดำของชายสองคนกำลังจูงควายหนีไปทางป่าละเมาะคำปันไม่ลังเลเลยเขาคว้าคันไม้ไผ่แล้ววิ่งไล่ตามไปกลางความมืดเขาตะโกน สองเขาตะโกนสุดเสียง หยุดนะนั่นควายของท่านขุน เสียงตะโกนของเขาทำให้ขโมยตกใจหนึ่งในนั้นหันมาขู่ อย่ามายุ่งไม่งั้นเอ็งจะได้เจ็บตัว แต่คำปันไม่กลัวเขาขว้างไม้เข้าใส่จนโดนหลังขโมยคนหนึ่งแล้ว ควายที่ถูกดึงไปตกใจมันสะบัดเชือกจนขาดแล้ววิ่งกลับไปทางคอกขโมยตกใจและหนีหายไปในความมืด เมื่อท่านขุนรู้เรื่องในตอนเช้าท่านรีบมาดูที่คอกเห็นคำปันยืนอยู่พร้อมควายทุกตัวก็รู้สึกซาบซึ้งใจ เจ้าช่างกล้าหาญและซื่อสัตย์นักคำปัน ถ้าไม่ได้เจ้าควาย3ตัวนี้คงหายไปแล้ว ท่านขุนมอบเงินรางวัลให้เขาและเพิ่มค่าจ้างให้มากขึ้น คำปันก้มกราบด้วยความเคารพเขารู้สึกภูมิใจไม่ใช่เพราะได้เงินแต่เพราะเขาได้ทำสิ่งถูกต้อง จากวันนั้นคำปันเด็กเลี้ยงควายผู้ซื่อสัตย์ก็กลายเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านทุกคนต่างชื่นชมในความขยันและความดีของเขา แต่เรื่องราวของเขายังไม่จบเพียงเท่านั้น ในคืนหนึ่งจะมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับทองดี ควายคู่ใจของเขาที่จะเปลี่ยนชีวิตคำปันไปตลอดกาล ยามค่ำคืนแห่งฤดูฝนแสงจันทร์เต็มดวงส่องแสงนวลบนท้องทุ่งกว้างเสียงกบเขียดร้องประสานกันเป็นจังหวะธรรมชาติอันคุ้นเคย ลมเย็นพัดกลิ่นดินชื้นโชยมาแต่จมูกคำปันนั่งอยู่ริมคอกควายจุดตะเกียงน้ำมันดินให้แสงสว่างสลัวๆเขานั่งพิงเสาคอกพร้อมเป่าขลุ่ยเพลงเบาๆอย่างเคยข้างกายคือทองดี ควายเผือกผู้ซื่อสัตย์ที่คอยอยู่เคียงข้างเขาทุกวัน หลังจากเหตุการณ์ที่คำปันช่วยปกป้องควายของท่านขุนสนาวไม่ให้ถูกขโมยไปเขาก็ได้รับคำชม และไว้วางใจมากขึ้น เขามีงานทำมีอาหารอุดม และได้ส่งเงินกลับไปช่วยพ่อแม่ที่บ้านทุกวันเขาจะตื่นแต่เช้ามืดต้อนควายไปกินหญ้าตามทุ่งกว้าง และตอนเย็นก็พากลับมานอนในคอกดูแลมันเหมือนพี่น้อง แต่ในคืนนั้นกลางความเงียบสงัดของท้องทุ่งเสียงระฆังเบาๆดังขึ้น จากที่ไหนไม่รู้ดัง แอ้งงงแผ่วเบาเหมือนเสียงจากฟ้าคำปันสะดุ้งเล็กน้อยเขาเหลียวมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากแสงจันทร์ที่ทาบเงาควายไว้บนพื้นน้ำทองดีควายเผือกยกหัวขึ้นจากรางหญ้าดวงตาของมันเป็นประกายสะท้อนแสงจันทร์มันส่งเสียงหมอยาวอย่างแปลกประหลาดเหมือนกำลังตอบรับเสียงระฆังนั้นคำปันขมวดคิ้ว ทองดีเอ็งได้ยินเหมือนข้าหรือ ทันใดนั้นลมเย็นเยือกพัดผ่านเข้ามาตะเกียงดับพรึบแสงจันทร์เท่านั้น ที่ยังคงส่องสว่างท้องฟ้าเหนือศีรษะเริ่มมีหมอกบางๆลอยวนรอบคอกควายแล้ว ค่อยๆปรากฏแสงสีทองสว่างขึ้นกลางหมอกนั้นคำปันเบิกตากว้างเขาเห็นร่างชายชราผมขาวยาวสวมชุดขาวบริสุทธิ์มือถือไม้เท้าแกะสลักลายงามลอยอยู่เหนือพื้นหญ้าอย่างสงบงาม ชายชรานั้นมีรัศมีแผ่วๆล้อมรอบตัวคำปันตกใจจนพูดไม่ออกรีบหมอบกราบโดยสัญชาตญาณท่านเป็นใครกันขอรับ ชายชรายิ้มอ่อนและกล่าวด้วยเสียงก้องแต่แผ่วเบา อย่าตกใจเลยเจ้าหนุ่มข้าคือเทวดาผู้รักษาทุ่งนาแห่งนี้ข้ามาเพราะเจ้ามีใจซื่อสัตย์และเมตตาข้าเห็นเจ้าดูแลควายด้วยความรักและไม่เบียดเบียนสัตว์ใดแม้แต่แมลงตัวเล็กข้าจึงจะมอบพรให้เจ้าและเพื่อนของเจ้า คำปันเงยหน้าขึ้นด้วยความตกตะลึง ท่านหมายถึงทองดีหรือขอรับ เทวดาพยักหน้าเบาๆใช่ควายเผือกตัวนี้มีบุญเก่ามันเคยเป็นบริวารของพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติแต่เพราะกรรมบางประการจึงต้องมาเกิดเป็นควายในชาตินี้เมื่อได้พบเจ้าผู้มีใจเมตตามัน จึงมีวาสนาได้ปลดปล่อยกรรมอีกครั้ง ทองดีมองเทวดาแล้วคุกเข่าลงอย่างนอบน้อมราวกับเข้าใจทุกคำเทวดายื่นไม้เท้าแตะที่หน้าผากของควายเสียงระฆังเบาดังขึ้นอีกครั้งแล้วร่างของทองดีเริ่มเปล่งแสงสีทองอ่อนๆรอบตัว 3ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าจะเข้าใจภาษามนุษย์ได้และสามารถพูดกับคำปันได้เมื่อจำเป็นแต่จงอย่าใช้อำนาจนี้ในทางผิดขอให้เจ้าทั้งสองช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากในหมู่บ้านนี้เถิด เมื่อพูดจบแสงสีทองก็ค่อยๆจางหายเทวดายิ้มและลอยขึ้นไปบนฟ้าท้องฟ้ากลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้งตะเกียงที่ดับไปเองกลับติดขึ้นมาโดยไม่มีผู้จุด คำปันยังคงนั่งนิ่งเหมือนฝันเขาหันไปมองทองดีแล้วพูดเบาๆเมื่อกี้ข้าฝันไปหรือเปล่าทองดี ควายเผือกหันมามองแล้วเอ่ยเสียงทุ้มช้าๆเจ้าไม่ได้ฝันไปหรอกคำปันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริงข้าได้รับพรจากเทวดาแล้ว คำปันอ้าปากค้างดวงตาเบิกกว้าง เจ้าพูดได้จริงๆทองดียิ้มด้วยดวงตาอบอุ่น ข้ารู้ว่าเจ้าตกใจแต่ไม่ต้องกลัวข้าจะไม่ใช่สิ่งอันตรายข้าเป็นเพื่อนของเจ้าเสมอข้าเพียงแต่ได้โอกาสจากสวรรค์ให้สามารถพูดภาษามนุษย์เพื่อช่วยเจ้าและคนในหมู่บ้าน คำปันรู้สึกทั้งตกใจและตื้นตันเขาเดินเข้าไปลูบคอควายน้ำตาคลอเบ้า เจ้าคือเพื่อนแท้ของข้าจริงๆทองดีข้าสัญญาว่าจะดูแลเจ้าให้ดีที่สุด ตั้งแต่คืนนั้นชีวิตของคำปันก็เปลี่ยนไปเขาได้เพื่อนแท้ที่สามารถพูดคุยกันได้ทองดีมักจะให้คำแนะนำและบอกเหตุล่วงหน้าในบางครั้งเช่นวันฝนจะตกหนักหรือวันที่ขโมยจะเข้าหมู่บ้านมันมักจะเตือนคำปันให้ระวัง จนวันหนึ่งเกิดภัยแล้งอย่างรุนแรงน้ำในสระกลางทุ่งเริ่มแห้งควายในคอกเริ่มอ่อนแรงเพราะไม่มีน้ำกินชาวบ้านหลายคนต้องขายควายให้พ่อค้าคนเมืองเพราะเลี้ยงต่อไม่ไหว คำปันเห็นดังนั้นก็เศร้าเขาเดินไปที่คอกทองดีแล้วพูดเบาๆทองดีเราจะทำยังไงดีน้ำไม่มีหญ้าก็แห้ง ทองดีหลับตาแล้วพูดช้าๆเทวดาเคยบอกข้าไว้ว่าใต้เนินดินทางทิศเหนือของทุ่งนี้มีบ่อน้ำโบราณที่เคยหลบอยู่ในหิน เจ้าต้องไปขุดตรงนั้นน้ำจะไหลออกมาอีกครั้ง คำปันฟังแล้วไม่ลังเลเขารีบไปบอกชาวบ้านแต่ไม่มีใครเชื่อ เด็กเลี้ยงควายอย่างเจ้าจะไปรู้อะไรน้ำไม่มีที่ไหนหรอกปีนี้แห้งหมดแล้ว แต่คำปันไม่ยอมแพ้เขาเอาจอบและเสียมออกไปขุดตามที่ทองดีบอกขุดอยู่ทั้งวันจนเหงื่อท่วมตัวแม้แต่พ่อแม่ยังมองด้วยความสงสารแต่เขายังยืนยันจะทำต่อไป จนกระทั่งแสงสุดท้ายของวันจวนดับคำปันฟันจอบลงครั้งสุดท้ายแล้วได้ยินเสียงชาจากใต้ดินน้ำใสเย็นผุดขึ้นมาจากรอยแตกในพื้นดิน เขารีบร้องลั่น น้ำน้ำจริงๆทองดีพูดจริง ชาวบ้านวิ่งมาดูด้วยความตกตะลึงน้ำจากใต้ดินค่อยๆไหลแรงขึ้น จนกลายเป็นบ่อเล็กๆ จากนั้นก็ขยายใหญ่ กลายเป็นสระกลางทุ่งในไม่ช้าควายทุกตัวได้กินน้ำอีกครั้ง ชาวบ้านพากันกราบไหว้ขอบคุณคำปันและตั้งชื่อสระนั้นว่าหนองคำปัน เพื่อระลึกถึงความเพียรของเขา แต่คำปันไม่เคยพูดถึงความจริงว่าทองดีคือผู้บอกเขาเก็บเป็นความลับเพราะรู้ว่า หากพูดออกไปผู้คนอาจไม่เข้าใจและอาจนำภัยมาสู่ทองดี คืนหนึ่ง หลังจากสนามกลับมาอุดมสมบูรณ์คำปันนั่งมองแสงจันทร์กับทองดีอีกครั้งเขายิ้มแล้วพูดเบาๆ ทองดีเจ้าช่วยข้าช่วยหมู่บ้านข้าจะไม่มีวันลืมบุญคุณของเจ้าเลย ทองดีตอบกลับด้วยเสียงสงบ เจ้าทำด้วยใจบริสุทธิ์ไม่หวังสิ่งตอบแทนนั่นแหละคือบุญแท้วันหนึ่งโชคของเจ้าจะมาถึง คำปันยิ้มโดยไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นคือคำทำนาย เพราะในไม่ช้าเหตุการณ์ใหญ่จะเกิดขึ้นที่เปลี่ยนชีวิตของเขาอีกครั้งเมื่อลูกสาวท่านขุนสนาว จะได้พบกับเด็กเลี้ยงควายผู้ซื่อสัตย์และความรักบริสุทธิ์จะเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางทุ่งนา สี่รุ่งเช้าในท้องทุ่งกว้างแสงแดดอ่อนๆยามเช้าทาบไหลลงบนสนามใสที่ชาวบ้านเรียกว่าหนองคำปัน เสียงนกกาที่บินวนร้องรับกับเสียงควายที่เดินลงไปแช่น้ำเย็นๆทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยชีวิตชีวา หลังจากที่น้ำในสะผุดขึ้นมาหมู่บ้านนี้ก็กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งทุ่งข้าวเขียวชอุ่มผู้คนยิ้มแย้ม และทุกคนต่างเคารพรักคำปันเด็กเลี้ยงควายผู้กตัญญู เวลาผ่านไปไม่นานข่าวเรื่องหนองคำปัน ก็ลือไปถึงบ้านของท่านขุนสนาวเจ้าของที่ดินใหญ่ ท่านอยากรู้ว่าจริงหรือไม่ที่น้ำผุดขึ้นจากการขุดของเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่ง จึงสั่งให้ลูกสาวคนเดียวของท่านชื่อแม่หญิงคำแพงไปตรวจดู แม่หญิงคำแพงเป็นหญิงสาวอ่อนโยนหน้าตาสวย มีจิตใจเมตตา และรักธรรมชาติเธอมักออกไปเก็บดอกไม้ หรือปลูกต้นไม้รอบคุ้มใหญ่ เสมอพอได้ยินข่าวเรื่องหนองคำปันเธอรู้สึกทึ่งและอยากเห็นด้วยตาตนเอง จึงออกเดินทางพร้อมคนรับใช้ เมื่อมาถึงหนองน้ำเธอเห็นเด็กหนุ่มร่างผอมผิวคล้ำแต่แววตาแจ่มใสกำลังต้อนควายเผือกลงไปแช่น้ำ และมีรอยยิ้มอบอุ่นเต็มหน้าแสงแดดยามเช้าส่องกระทบเหงื่อที่ไหลตามแขนเขาดูแข็งแรงและจริงใจ แม่หญิงคำแพงจ้องอยู่นานจนคนรับใช้ต้องกระซิบ คุณหนูเจ้าขานั่นละเจ้าคำปันที่ชาวบ้านพูดถึงเขาเป็นคนเลี้ยงควายที่ช่วยขุดน้ำผุดได้เจ้าค่ะ แม่หญิงพยักหน้าเบาๆก่อนจะเดินเข้าไปหาคำปันเขารีบลุกขึ้นยกมือไหว้ด้วยความเคารพ สวัสดีขอรับแม่หญิงมาที่นี่ด้วยเหตุใดหรือครับ ข้าได้ยินเรื่องเจ้ามามากนักข้าอยากเห็นหนองน้ำที่เจ้าขุดขึ้นด้วยตาข้าชื่อคำแพงเป็นลูกของท่านขุนสนาว คำปันก้มหัวต่ำด้วยความเกรงใจ กระผมยินดีที่แม่หญิงกรุณามาเยี่ยมครับที่นี่เป็นเพียงหนองน้ำเล็กๆที่ผุดขึ้นตามดินโบราณเท่านั้นเองครับมิได้มีสิ่งใดพิเศษ คำแพงมองดูรอบๆแล้วพูดเสียงอ่อนโยน เจ้าช่างถ่อมตัวนักทั้งที่สิ่งที่เจ้าทำช่วยชีวิตทั้งหมู่บ้าน จากวันนั้นทั้งสองได้พูดคุยกันหลายครั้งคำแพงมักแวะมาดูหนองน้ำนำดอกไม้ และหญ้าสด มาให้ควายของคำปัน ขณะที่คำปันก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับทุ่งนาชีวิตสัตว์และธรรมชาติ ให้ฟังเสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังไปทั่วริมหนองคำปัน ทองดีควายเผือกผู้เฝ้ามองอยู่ทุกวันเอ่ยกับคำปันในคืนหนึ่งว่า เจ้ารู้หรือไม่คำปันนางคำแพงมิใช่หญิง ธรรมดานางมีใจใส บริสุทธิ์ดุจแสงจันทร์และเจ้านั้นก็มีบุญร่วมกันมาแต่ปางก่อน คำปันยิ้มอ่อนแต่ส่ายหน้าเบาๆ ข้ารู้ตัวดีทองดี ข้าเป็นแค่คนเลี้ยงควายส่วนแม่หญิงเป็นบุตรขุนนางใหญ่โลกของเราช่างห่างกันนักข้าเพียงดีใจ ที่ได้เห็นรอยยิ้มของนางเท่านั้นก็พอ ทองดีมองด้วยแววตาอ่อนโยน อย่าประเมินค่าตนเองต่ำไปคำปันคนดีมีค่ากว่าทองคำแต่เจ้าจงจำไว้ความรักที่แท้ไม่ได้วัดกัน ที่ฐานะแต่ที่ใจแท้ของสองคนต่างหาก วันเวลาผ่านไปความผูกพันของคำปันกับคำแพงก็แน่นแฟ้นขึ้นอย่างช้าๆ ทั้งคู่มักมานั่งคุยใต้ ต้นไทรใหญ่ริมหนองน้ำพูดคุยเรื่องชีวิตความฝันและสิ่งที่อยากทำเพื่อหมู่บ้าน จนกระทั่งวันหนึ่งท่านขุนสนาวเดินทางมาด้วยตนเองเมื่อเห็นลูกสาวของตนพูดหัวเราะกับเด็กเลี้ยงควายก็โกรธจัดท่านตวาดเสียงดัง คำแพงนี่เจ้ากล้าลืมชาติตระกูลมาพูดกับคนเลี้ยงควายเช่นนี้หรือ คำแพงตกใจแต่ยังนิ่ง ท่านพ่อคำปันไม่ใช่คนเลี้ยงควายธรรมดาเขามีน้ำใจ และเป็นผู้มีบุญค่า พอเถอะข้าไม่ยอมให้ลูกของข้าคบหากับคนต่ำสักเด็ดขาด คำปันรีบคุกเข่าลงต่อหน้าท่านขุน ขอรับท่านขุนโปรดอยากริ้วเลยขอรับข้าไม่มีเจตนาเกินเลยต่อแม่หญิงข้าเพียงซาบซึ้งที่ท่านเมตตาให้ข้ามาทำงานในคอกเท่านั้น ห้าท่านขุนมองด้วยสายตาแข็งกร้าว ข้ารู้ว่าเจ้ามีความดีอยู่บ้าง แต่จงจำไว้ที่เจ้ามีทุกวันนี้ก็เพราะข้าถ้าไม่อยากถูกไล่ก็อย่ามาเฉียดลูกสาวข้าอีก จากนั้นท่านขุนก็พาลูกสาวกลับคุ้มไปคำปันนั่งนิ่งอยู่ริมหนองน้ำน้ำตาไหลเงียบๆทองดีเดินเข้ามาใช้จมูกดุลไหล่เขาเบาๆ อย่าเศร้าเลยคำปันทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกรรมและบุญของแต่ละคนเจ้าทำดีที่สุดแล้ว แต่ข้าเจ็บเหลือเกินทองดี ความดีของเจ้าจะไม่สูญหายวันหนึ่งคนจะเห็นค่าของหัวใจเจ้าที่แท้จริง ไม่นานหลังจากนั้นฤดูฝนปีใหม่ มาถึงท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านกลับมืดครึ้มฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันจนหนองน้ำเริ่มเอ่อล้นแต่สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เขื่อนดินด้านเหนือของหนองคำปันพังลง เพราะแรงน้ำมหาศาลสายน้ำเชี่ยวกรากไหลทะลักเข้าใส่ทุ่งนาและคอกควายท่วมสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว คำปันรีบวิ่งเข้าไปช่วยควายในคอกเขาแก้มัดเชือกทีละตัวขณะที่ฝนยังตกหนัก และลมแรงทองดีตะโกน ด้วยเสียงคน คำปันรีบหนีเถิดน้ำจะท่วมแล้ว ไม่ข้ายังมีอีกสองตัวต้องช่วย คำปันฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยลูกควายที่ติดอยู่ในร่องคอกเขาอุ้มมันขึ้นมาบนคันนาได้สำเร็จแต่ตอนนั้นน้ำเชี่ยวก็พัดเขากับทองดีออกไปไกล คำปันพยายามเกาะเขาทองดีไว้แน่น ขณะควายเผือกพยายามฝ่ากระแสน้ำอย่างสุดกำลังเสียงฟ้าร้องคำรามทั่วท้องฟ้า จนในที่สุดทองดีพาคำปันไปถึงเนินสูง ได้สำเร็จแต่มันเองกลับอ่อนแรงจนล้มลงหายใจรวยริน ทองดี ทองดี อย่าเป็นอะไรนะ ควายเผือกหันมามองด้วยดวงตาอบอุ่นเหมือนทุกครั้ง คำปันถึงเวลาข้าต้องไปแล้วบุญเก่าของข้าสิ้นสุดลงแต่ข้าดีใจ ที่ได้อยู่เคียงข้าง เจ้าได้ช่วยคนได้ทำความดีข้าขอฝากพรไว้ให้เจ้า อย่าพูดอย่างนั้นเลยทองดี จงจำไว้คำปันวันหนึ่งเจ้าจะได้พบทางใหม่ ได้เป็นผู้ดูแลผู้คนเหมือนที่เจ้าดูแลข้าดูแลควายดูแลหมู่บ้านนี้มา พูดจบร่างของทองดีเริ่มเปล่งแสงสีทองอ่อนๆ ขึ้นอีกครั้งลมสงบลงทันทีแสงนั้น ค่อยๆลอยขึ้นสู่ฟ้าพร้อมเสียงระฆังเบาๆเหมือนวันแรกที่เทวดาปรากฏ คำปันคุกเข่าลงก้มกราบทั้งน้ำตา ข้าจะไม่มีวันลืมเจ้าทองดีเพื่อนแท้ของข้า หลายเดือนต่อมาหลังจากฝนซาหมู่บ้านกลับมาสงบอีกครั้งคำปันกลายเป็นที่เคารพของทุกคนเขาช่วยซ่อมเขื่อน สร้างคอกควายใหม่ และดูแลหนองน้ำให้ไม่พังอีก ท่านขุนสนาวเห็นความเสียสละของเขา และได้ยินจากชาวบ้านว่าคำปันช่วยชีวิตคนและสัตว์จำนวนมากท่านรู้สึกละอายใจ จึงเรียกคำปันไปพบ เจ้าคำปันข้าขออภัยที่เคยด่าว่าเจ้าเจ้าเป็นคนดีจริง ๆ หากไม่มีเจ้าหมู่บ้านนี้คงไม่เหลือแล้ว คำปันยกมือไหว้ ไม่เป็นไรขอรับท่านสิ่งที่ข้าทำก็เพราะอยากให้ทุกคนอยู่รอด ท่านขุนพยักหน้าแล้วเอ่ยต่อ เจ้าจะว่าอย่างไรถ้าข้าขอมอบหน้าที่ดูแลทุ่งนาและควายทั้งหมดของข้าให้เจ้า ข้าอยากได้คนซื่อสัตย์อย่างเจ้าไว้ดูแล คำปันตอบด้วยความนอบน้อม ขอรับข้าจะทำให้ดีที่สุด และในวันเดียวกันนั้น แม่หญิงคำแพงก็เดินออกมาจากหลังม่านยิ้มให้เขาน้ำตาเอ่อเบ้า พี่คำปันข้าเชื่อแล้วว่าคนดีแม้จะจนแต่มีค่ากว่าคนมั่งมีที่ไร้ใจ ทั้งสองยิ้มให้กันท่ามกลางสายลมอ่อนๆของทุ่งกว้างเสียงควายร้องอยู่ไกลๆเหมือนคำอวยพรของทองดี หลายปีผ่านไปคำปันกลายเป็นหัวหน้าผู้ดูแลควายและทุ่งนาทั้งหมู่บ้านเขาสร้างบ่อน้ำใหม่ ขุดร่องน้ำให้ชาวบ้านใช้และช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยทุกครั้งที่เขามองท้องฟ้ายามค่ำเขามักจะพูดเบาๆว่า ทองดีเจ้าดูอยู่บนฟ้าใช่ไหม ข้ายังจำคำของเจ้าได้เสมอ แสงจันทร์เหนือหนองคำปันมักจะส่องประกายสีทองอ่อนๆทุกครั้งที่เขาพูดประโยคนี้ เหมือนคำตอบจากฟ้าที่บอกว่า ข้ารู้และข้าภูมิใจในเจ้าเพื่อนรักของข้า ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความดีความซื่อสัตย์และความเพียรย่อมนำมาซึ่งสิ่งดีงามในชีวิต ฐานะไม่สำคัญเท่าความเป็นคนดีและหัวใจที่มั่นคง มิตรภาพที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีคำพูดมากมาย แต่อยู่ที่การอยู่เคียงข้างกันในยามลำบาก นิทานเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ